สวัสดีค่ะไพ่เล่าเรื่องในค่ำคืนนี้มาแล้วนะ แม่หมอจะทำให้ตั้งแต่ช่วงบ่ายละแต่ว่ามันก็มีอะไรแทรกเยอะ นะแม่หมอมาทำให้แล้วค่ะ วันนี้เราใช้สำรับไพ่ น้องเท็ดดี้นะคะเท็ดดี้ทาร์ลอตนั่นเองนะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเรื่องราวที่คุณอยากรู้แล้วก็อยากทราบดีๆนะ ขอให้ออกมาใช่แล้วก็ตรงกับเพื่อนๆที่เข้ามารับดูรับชม ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะคะ แล้วก็เป็น member เป็นเพื่อนกันในช่องนี้กันไปนานๆเลยนะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกกำลังใจที่อยู่ด้วยกันมาเนิ่นนาน การดูดวงส่วนตัวนั้นแม่หมอรับดูตลอดเวลาค่ะ จริงๆที่เห็นแม่หมอดูวุ่นๆเนี่ยก็ทั้งดูดวงด้วยแล้วก็ทั้งทำร้าน Delivery ด้วยนะ ก็คือเล่นเปิดกันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ หน้าบ้านก็คือเปิดมันก็เลยเหมือนกับว่า พอ คนกล้าจับจ่ายใช้สอย มันก็จะอ่าค่อนข้างที่จะวุ่นนิดนึง แต่ไม่ได้แปลว่าลืมเพื่อนๆนะคะ การรับดูดวงส่วนตัวแม่หมอยังรับอยู่ไม่ว่าจะเป็นแบบคลิปหรือแบบโทรคุย ถ้าแม่หมอไม่ได้รับ แล้วก็ไม่ได้มีคิวก่อนหน้า แม่หมอสามารถทำให้กับได้ทุกคนเลยนะ สามารถทักหาแม่หมอได้นะคะ ถ้าอยากจะดูดวงส่วนตัวกันนะ ค่ะป่ะ ดูซิว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ อุ้ยคนที่มีอีโก้คนนั้นนั่นเองนะ ที่คุณกำลังนึกถึง คนที่ไม่เคยก้มหัวให้ใครเลย คนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง แล้วก็ ผิดไม่เป็นยอมไม่ได้อ่ะเป็นคนยอมหักไม่ยอมงอด้วย แล้วก็ไม่เคยยอมใครในความสัมพันธ์ เป็นคนที่ชอบเอาชนะ แต่ภายใต้การเอาชนะของเขานั้นนะถ้ามองในแง่ดีอีกอย่างหนึ่งคือไอ้ความอีโก้มุทะลุดุดันของเขา คนคนนี้เป็นคนที่ต่อให้ชีวิตของเขาผ่านเรื่องยากลำบากดราม่าอะไรมาก็ตาม เขาจะสามารถเอาชนะกับปัญหาอุปสรรค นั้นๆได้ด้วยตัวของเขาเองนะ จะช้าจะเร็วแค่ไหนคนคนนี้จะสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวของเขาเอง เพราะว่าเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ พลังการสู้ชีวิตของเขาค่อนข้างมีมาก แต่ความเย่อหยิ่งความที่เขา อีโก้จัดยึดมั่นถือมั่นในตัวเองก็สูงส่งเช่นกันนะ แล้วยังไงต่อไหนดูสิ โอ้เป็นคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณไหม หรืออาจจะอยู่ในความสัมพันธ์กันเวลานี้อยู่ก็ได้นะ คนคนนี้ รู้สึก Two of Cups รู้สึกรักคุณ อ่า มีใบมะกอกมาด้วย การง้อ การขอคืนดี การกลับมาสานสันติซึ่งกันและกัน เอ่อ อาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่มีอีโก้คนนั้น คนที่เคยทำอะไรชอบเอาชนะทุกอย่างเลย คนที่อาจจะเลิกลาห่างหายจากชีวิตของคุณไปเกิดรู้สึกว่า อยากกลับมา เคลียร์ใจ อยากกลับมาสานสันติภาพ ก็คืออยากกลับมาปฏิสัมพันธ์ด้วยแหละ อยากกลับมาขอโทษแหละ ถ้ามันผิดใจกัน หรือถ้าเกิดว่าไม่ได้ผิดใจกัน แต่ว่ามันมีทิศทางที่ต้องห่างกันไป จะเป็นทิศทางของการทำงาน การใช้ชีวิตคนละประเทศ คนละจังหวัด ก็เป็นทิศทางว่า เอ๊ะ ช่วงเวลานี้เหมือนกับเขาอยากจะกลับมายังถิ่นที่เขาเคยมีความสุข ถิ่นที่เป็นบ้านเกิดเมืองนอนเขาก็ได้ อยากกลับมา หาอยากกลับมาพูดคุยสานสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ มันเป็นทิศทางที่ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์แต่ Two of Cups เนี่ยมันหมายถึงว่าอยากจะมาเพื่อให้ความสัมพันธ์มันแน่นแฟ้นหรือลึกซึ้งมากขึ้นด้วยนั่นเองนะ คนคนนี้เป็นคนทางไกลจริงๆแล้วล่ะนะ เขาเป็นคนที่เดินทางไกลและเป็นพวกนักแสวงไม่ใช่แสวงบุญนะเพื่อนๆเป็นคนที่แสวงทิศทางในเรื่องของการทำมาหากิน <coughs> อาจจะเป็นนักลงทุนไหม เดินทางทำอสังหาไหม ไปเดินอ่ะเขาเรียกว่าอะไรไปลงทุนในเรื่องของหว่านพืชหวังผลให้มันงอกเงยในลักษณะแบบนั้น เป็นคนที่ชอบเล่นหวยเล่นหุ้นอะไรประมาณอย่างนั้นเปล่า เพราะว่ามันเป็นทิศทางของคนที่เขาต้องเดินทางไกล และเขามีในหัวของเขาเนี่ยจะคิดถึงแต่เรื่องของเม็ดเงินสะพัดตลอดเวลาการลงทุน การรอช้อนผลประโยชน์ที่มันงอกเงยขึ้นมาอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าทิศทางที่เขาอ่าอาจจะเป็นคนทางไกลก็คือลักษณะของการที่ไปทำงานนะ ไปคาดหวังในเรื่องของจ็อบสั้นๆที่ทำให้มันมีดอกออกผลออกมาก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ห่างหายตัดจบกันไป ก็จะเป็นลักษณะว่าที่ผ่านมาที่หายกันไปนั้นเขาทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณเนี่ย เขาจะหันหน้าไปทำมาหากินน่ะ คือเป็นการดึงความสนใจของเขาเพื่อให้เขามาจิตตก หรือมาภาวะพะวงในเรื่องของคุณ พอทีนี้คนคนนี้ประสบความสำเร็จแล้ว หรือว่าอยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าเขาต้องการพักผ่อนได้ละ อยากเวเคชั่น อะไรประมาณอย่างนี้ก็ได้ ก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เออ มันถึงเวลาที่ห่างกันมานานแล้วนะ เรากลับมาคุยกันหน่อยไหม เรากลับมาเจอกันหน่อยไหม อะไรแบบนี้นะคะ Judgment ลง มันเป็นวาระแห่งการพิพากษาแล้ว แสดงว่าถ้าในอดีต พวกคุณเคยผิดใจกัน หรือว่าต้องห่างกันไป มันก็เป็นทิศทางว่าถึงเวลาแล้วที่ตอนนี้ทุกอย่างมันจะเป็นไปตามวาระที่กำหนดมา ถ้าที่ผ่านมาเคยผิดใจกันก็เรียกได้ว่าจะกลับมาเคลียร์ใจกัน หรือเคยเป็นคนทางไกลกัน หรือต้องห่างกันห่างไกลกัน เพราะว่าภาระหน้าที่การงานการศึกษาต่อ มันเป็นทิศทางว่าถึงเวลาแล้วที่สิ่งที่มันไกลออกไปนั้นอาจจะได้หวนกลับมาในความสัมพันธ์สักทีไหมก็ได้ ถามว่าพลังงานแบบนี้จะเป็น twin flame ที่เป็นภาวะ separation กันไปแล้วจะหวนกลับมา union กันใหม่ได้ไหม คำตอบก็คืออ่าก็มีโอกาสนะ ที่มันจะถึงเวลาแล้วที่คนทั้งสองจะได้วนกลับมาปรับความเข้าใจกันสักทีนะคะ Hermit Hermit เป็นทิศทางของการรอคอยการหนาวเหน็บ โอ้โหสำหรับไพ่นี้คือหนาวเหน็บนะ กลางคืนด้วยนะ แล้วก็จุดเทียนกลางหิมะอีก มันเป็นภาวะที่แสดงว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นถ้าถ้ามันเป็นพลังงานที่ห่างกันไปนะ คุณอาจจะเป็นฝั่งที่รอเขาไหม รอรอรอ ทั้งทั้งที่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีความหวังว่าเขาจะหันกลับมามองเราไหม หรือจะกลับมาสักทีในลักษณะอย่างนั้น คุณรอคอย มันเป็นการรอคอยที่มีความหวังอลิบหลีเหมือนแสงเทียนอะแต่ก็คือยังรอคอย แล้วก็ ความหนาวเหน็บในใจมันเปรียบเสมือนความดิ่งก็ได้ บางทีก็รู้สึกดิ่งและมีความรู้สึกว่ายังตามติดชีวิตเขายังอวยพรให้กับชีวิตของเขาอยู่ต่อเนื่อง ต่อให้คนคนนี้ไปไกลแค่ไหน มันไม่ได้เป็นทิศทางของการที่ <coughs> คุณไปสาปแช่งหรืออะไรเขา แต่ว่ามันเป็นทิศทางว่า คุณ คุณไม่ได้รอเขาอย่างอย่างมีความหวังด้วย มันเป็นการรอที่แบบลิบหลี่จริงๆ แต่ก็เป็นทิศทางว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขา คุณก็คาดหวังว่าขอให้เขาไปไปได้ในจุดที่ เขาอยากจะไปถึงตรงนั้น ถ้าเกิดเขายังไม่ตื่นรู้ คุณก็อยากให้เขาตื่นรู้อะไรแบบนี้นะ เออมันเป็นการรอแบบที่คุณอาจจะไม่ได้รู้จุดหมายว่ามันจะถึงเมื่อไหร่ แต่ว่าคนที่คุณถามถึงเวลาเนี้ยแม่หมอเห็นแล้วล่ะว่า ถามว่าเขารู้ตัวไหมกรณีที่ความสัมพันธ์มันต้องไกลกัน หรือว่ามันต้องจบต้องจากต้องแยกกันแม่หมอมองว่าเขารู้ตัวแล้วไม่งั้น Two of Cups คงไม่เกิดขึ้น มันเป็นความรู้สึกอยากวนกลับมาใหม่ อยากกลับมารักในความสัมพันธ์นี้ ห่างหายไป อาจจะเป็นในทิศทางของการไปทำงานทำเงินทำมาหากินแล้วก็ห่างกันอะไรแบบนั้น เพราะฉะนั้นทิศทางตอนนี้ The Wheel of Fortune โอ้ ถึงเวลาแล้วที่คนสองคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กันต้องได้วนกลับมา อยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันจริงๆสักที ได้กลับมา union กันสักทีนะคะ The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาเกิดขึ้นอีกครั้ง สิ่งที่ไปไกลจากเราจะถูกพัดพานำพาให้กลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอีกครั้ง The Moon ลงในฝั่งของเขา นะอ้อ The Star ลง มันเป็นทิศทางว่าแม้ว่าเราจะอยู่ไกลกันคนละที่ แต่คนคนนี้เหมือนกับว่า ภายใต้ที่ต่างคนต่างไกลซึ่งกันและกัน คุณก็รอเขา คุณนึกถึงเขา ในขณะที่ตัวของเขา แม้ว่าจะไม่มีคุณอยู่ข้างกาย เขาก็อธิษฐาน เขาก็นึกถึง เขาก็เห็นคุณในลักษณะที่มันเป็นที่ไกลๆเสมอ คำว่าที่ไกลในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าส่องกันทางโซเชียลหรืออะไรก็ได้ และเป็นภาวะที่เขาปรารถนาว่าแม้ว่าพวกคุณจะไกลกันไปแล้ว แต่เขาก็อยากให้คุณน่ะ ไปได้ดีในชีวิตประสบความสำเร็จเหมือนกันกับที่คุณก็อวยพรให้เขาเหมือนกันโอ้มันเป็นเหมือนพลังงาน twin flame ยังไงอย่างนั้นเลยอะวันนี้นะ มันเป็นพลังงาน twin flame ที่แยกจากกันไป แล้วตอนนั้นภาวะคนคนหนึ่งยังไม่ตื่นรู้เป็นคนที่ดื้อดึงแข็งขืน แต่อีกคนหนึ่งยอมอยู่ยอมเจ็บยอมทนรออย่างเข้าใจอะมันเป็นแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นอะตอนนี้มันเหมือนกับ ทิศทางถึงเวลาแล้วที่คนสองคนอาจจะได้อยู่ในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันสักทีเขาตื่นรู้แล้วล่ะค่ะนะ Temperance ลงมันเป็นลักษณะของการอยากเปลี่ยนแปลง อยากกลับมาเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความเข้าใจหรือว่าความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เหมือนกับว่า ได้กลับมาอยู่บนความที่เขาเข้าใจคุณมากขึ้นก็ได้ด้วยนะ คือคุณเข้าใจเขาอยู่แล้วทิศทางในวันนี้ แล้วคุณก็รอเขาอยู่แล้วบนความดื้อดึงแข็งขืนของเขา แต่ตอนนี้ ตัวเขาเองกลับรู้สึกเข้าใจกับระยะเวลาที่มันห่างไปอ่ะกับการที่เขาไปทำอะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะไปเจอเรื่องราวต่างๆมาแต่เรื่องราวเหล่านั้นมันหล่อหลอมที่ทำให้เขาอ่ะเข้าใจถึงความเป็นคุณมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นทิศทางที่แม่หมอเห็นก็คือ มันจะกลายเป็นว่าถ้าที่ผ่านมาคุณเคยเหมือนปีนเขาอย่างเงี้ยคือมันเป็นอารมณ์เหมือนคุณเคยพยายามเพื่อคนคนนี้แต่คนคนนี้อาจจะ ไม่ได้ลึกซึ้งหรือว่าเข้าใจคุณเต็มที่อาจจะเป็นภาวะยิ่งคุณใกล้ชิดเขาดีกับเขาเท่าไหร่พอคนคนนี้เริ่มจะรู้สึกว่าคุณใส่ใจเขาอะไรเขาไม่ใช่ว่าเขาไม่ต้องการนะแต่เป็นทิศทางของคนที่ดื้อดึงแข็งขืนน่ะก็พยายามเฟดตัวออกในลักษณะอย่างนั้นก็ได้ฉะนั้นน่ะมันเป็นทิศทางว่าที่ที่ผ่านมาคุณพยายามในความสัมพันธ์นี้มากเท่าไหร่สิ่งที่แม่หมอเห็นในทางกลับกันคือ Temperance คนคนนี้จะพยายามในความสัมพันธ์กับคุณเท่านั้นนั่นหมายถึงคุณเหน็ดเหนื่อยกับเขาเท่าไหร่สุดท้ายคนคนนี้จะเป็นคนที่แบกความรู้สึกของตัวเองแบกการกระทำของตัวเองที่เขาเคยกระทำกับคุณในช่วงเวลาที่ห่างกันเพื่อบากหน้ากลับมาหาคุณมาเคลียร์ใจกับคุณนั่นเองนะคะเขามีการตื่นรู้ในทิศทางของเขาเรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันถึงเวลาแล้วที่ โชคชะตาจะนำพาคนทั้งสองกลับมา อยู่ในความสัมพันธ์กันอีกครั้งนั่นเองนะคะทีนี้เดี๋ยวเราดูในส่วนของเทพคตินะว่าเทพคติเล่าเรื่องราวยังไงนะคะ พระโคนนทิ <coughs> แม้ว่าจะไกลกันคนคนนี้นะ เขาอยู่ในภาวะที่เขาเฝ้ามองคุณอยู่ตลอดแต่มันเป็นการมองอย่างเจ็บนะก็คือเป็นลักษณะแพ้รับบาปเลยยอมรับจบในตัวเองมันเป็นทิศทางว่ารักนะอยากดูแลนะอยากใกล้ชิดนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ครอบครองหรือมันเป็นทิศทางว่า มันไม่ได้คือจะเรียกว่าเป็นคนหนีใจตัวเองก็ได้เหมือนกันนะตัวเขาเป็นแบบนั้นในขณะที่ตัวของคุณเองคุณรู้อยู่แล้วว่าตัวของเขาอ่ะ น่าจะเป็นทวินเฟลมกับคุณและน่าจะเป็นในช่วงที่ยังไม่ตื่นรู้ดีด้วยเพราะฉะนั้นแม้ว่าคุณจะรอเขาอย่างเข้าใจแล้วก็บนความเข้าใจมันมีความเจ็บปวดจากเรื่องของเวลาที่มันต้องห่างกันแค่ไหนแต่คุณก็พยายามใช้เวลานั้นทำให้ตัวเองมีความสุขที่สุดบางคนอาจจะไปโรงเรียนคอร์สเต้นรำบางคนอาจจะใช้ชีวิตในทิศทางที่วางเรื่องของเขาเอาไว้แล้วไปใช้ชีวิตตามสิ่งที่ตัวเองต้องการให้เต็มที่เพราะคุณเข้าใจไงว่า เขาอาจจะเป็นทวินเฟลมที่อยู่ในภาวะที่ดื้อดึงแข็งขืนแต่คุณมองเขาอย่างเข้าใจเพราะฉะนั้นคุณเหมือนกับว่า เมื่อเขาดื้อดึงแข็งขืนให้เขาไปให้สุดเพราะเขาจำเป็นต้องเรียนรู้ก่อนที่เขาจะกลับมา คุณเลยใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุขที่สุดเท่าที่คุณจะ ใช้ชีวิตกับปัจจุบันได้ในลักษณะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นทิศทางของเขาถามว่า อืมมันเป็นทิศทางของคนสองคนนะจริงๆใจตรงกันนะแต่ว่าเขาอีโก้อะแล้วเขาไม่ลงให้ใครอะทำไมเขาถึงได้กลายเป็นคนแบบนี้นะแต่ว่ามันมีการตื่นรู้นะแล้วเนี่ยพระแม่สติเกิดขึ้น อยากพิสูจน์ตัวเองก็ตรงกับไพ่ของการแบกรับ สุดท้ายมันจะเกิดการแบกรับในเรื่องของความสัมพันธ์ แบกรับในเรื่องของการกระทำของตัวของเขาเองอะค่ะ เพื่อกลับมาพิสูจน์หรือเพื่อกลับมา ในทิศทางของคุณอีกครั้งกลับมาเคลียร์ใจกลับมาอะไรเงี้ย การที่เขาจะวนกลับมาเนี่ย มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะ ในเรื่องของการที่เรียกได้ว่า คือการเรียนรู้ เพราะถ้าเกิดว่าเขาไม่เรียนรู้เขาไม่ยอม คนที่มีอีโก้เขาจะไม่ก้มหัวให้ใครก่อน เพราะนี่คือทิศทางตัวตนของเขา เพราะฉะนั้น ระยะเวลาที่ห่างกันไปแม่หมอมองว่าเขาได้รับการขัดเกลามาพอสมควรและเขาตื่นรู้แล้วเห็นไหมอะไรก็ตามที่เขาทำเอาไว้ หรือว่าช่วงเวลาที่เขากับคุณห่างไกลกันไพ่อีสานเกิดขึ้นมันคือการสื่อสาร เพราะฉะนั้นเขาอยากจะกลับมาปรับความเข้าใจ อยากจะกลับมา แชร์ลิงเรื่องราวแหละค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง หรือเขาคิดอะไรยังไงทำไมก็ถึงได้ทำแบบนั้น แต่คุณเน่ยเป็นพระภูมิเทวี คือคุณมีความหนักแน่นและมั่นคงอยู่แล้ว คุณอยู่อย่างคนเข้าใจ คุณอยู่อย่างคนเข้าใจในภาวะเหมือน ทวินเฟลม คุณอยู่อย่างเข้าใจเขาในภาวะที่เขากระทำใส่คุณน่ะแต่คุณนิ่งเงียบ แล้วคุณก็ พยายามใช้ชีวิตให้อยู่ได้ในพื้นที่ของคุณ เพราะฉะนั้นน่ะ ทิศทางของคุณ คุณพร้อมเข้าใจเขานะพระภูมิเทวีคือลักษณะเหมือนพระแม่ธรณีมีความหนักแน่นและมั่นคงในเขา คุณยังคงเหมือนกับ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง และรอคนคนนี้ ยูเนียนกลับมาอีกครั้งบนการที่เขาตื่นรู้แล้วนั่นเองนะคะ The Hermit เกิดขึ้น ทีนี้ Hermit สำรับนี้ของคุณเป็นการรออย่างเข้าใจแม้จะเหงาแม้จะเจ็บ แต่ตอนนี้ Hermit ของเขาเขาก็ส่องคุณไม่แพ้นะ ส่องคุณไม่แพ้กันเลย แต่มันเป็นการส่องแบบมีปัญญาส่องแบบมีการตื่นรู้ ตื่นรู้ในการกระทำของตัวเองค่ะ แล้วก็ยอมรับจิตใจตัวเอง ยอมรับการกระทำของตัวเอง คนคนนี้จะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ ไม่ก้มหัวอะไรใครง่ายๆ เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่เป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของเขานะ ถ้าเขาไม่เคยยอมใครคุณจะเป็นคนในชีวิตของเขาน่าจะเป็นคนเพียงคนเดียวด้วย ที่เขาอยากจะก้มหัวยอมรับ อยากจะยอมรับการกระทำของตัวเอง ไม่ว่าจะผิดไม่ว่าจะถูกยังไงในลักษณะอย่างนั้นนะ เพราะว่าเขากลัวการสูญเสียคุณไป มันตื่นรู้แล้ว เทพพระพฤหัสเกิดขึ้น ไพ่ครูบาอาจารย์ ไพ่ของการตื่นรู้นะ แสดงว่า ช่วงเวลาที่ต้องเหินห่างกันไป คนคนนี้น่าจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ ที่ทำให้เขาต้องเกิดการเรียนรู้อะค่ะ เพราะถ้าไม่เรียนรู้ เขาก็จะต้องเหน็ดเหนื่อย ก็ต้องเจ็บปวดต่อไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย แม่หมอมองว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเขาในช่วงเวลาที่ห่างกัน เป็นตัวที่หล่อหลอมทำให้คนคนนี้ มีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นนะ แต่คุณเป็นสเตรงไปแล้ว คุณกลายเป็นคนที่สามารถยืนหยัดอยู่ได้แม้ไม่มีเขาแสดงว่าคุณถูกเขาแช่แข็งไว้นานพอสมควรแล้วนะเนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์อ่ะเขาเรียกว่าเจ็บจนชาชาจนไม่รู้สึกอะไร แต่ว่า ก็ยังเอาออกจากหัวไม่ได้ แต่ก็ไม่ทุรนทุรายอะไรแบบเนี้ย มันเป็นทิศทางแบบว่า คุณรอเขา คุณรอเขาอย่างเจ็บๆ แต่ว่า มันเป็นบนความเข้าใจ เพราะฉะนั้นนะทิศทางที่เขาเห็นคือ คนคนนี้ เขา ละอายนะ เขาเป็นคนเฟดคุณไปเอง แต่เขากลับมาเขายังเห็นคุณน่ะ ยังอยู่ที่เดิม ยังยืนหยัดอยู่ที่เดิม รอเขาอยู่เหมือนเดิม ไม่ว่าคนคนนี้จะทำแย่ใส่คุณแค่ไหนอ่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ในทางกลับกันการแบกกลับมาก็คือเป็นทิศทางของการที่กลับมารู้สึกผิด รู้สึกอยากเยียวยา อยากชดใช้ ในลักษณะอย่างนั้น เขาก็จะกลับมาดูแลคุณแบบนั้น เหมือนกับที่เขาแช่แข็งความรู้สึกของคุณนั่นแหละ เทพพระพุทธเกิดขึ้น การติดต่อ การเจรจาสื่อสาร เพราะฉะนั้นคนที่จะพยายามติดต่อคุณก่อนก็จะเป็นเขานั่นแหละ ซึ่งปกติลักษณะนิสัยเนี้ยมันจะไม่เคยเกิดขึ้นกับเขา แต่ตอนนี้การตื่นรู้มันเกิดขึ้นกับเขา เพราะว่ากงล้อแห่งโชคชะตามันทำงาน แล้วก็ judgment ลงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดการที่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คือจะยอม ยอมรับผิด ยอมแก้ไข และยอมอย่างเข้าใจด้วยนะ ไม่ใช่ประชดประชัน เพื่อเหมือนกับว่า ให้ได้กลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นนั่นเองในทิศทางของเขานะ ถ้าถามว่าเขามีเซนส์สัมผัสรับรู้ถึงคุณไหมแม่หมอว่าคนคนนี้มีเซนส์สัมผัสรับรู้ถึงคุณ แม้ว่าจะไม่มีการพูดคุยอะไรกันเลย หรือเงียบหายจากชีวิตกันไปก็ตาม แต่พวกคุณพอเวลาใครคนใดคนหนึ่งมีปัญหาอะไรอีกคนหนึ่งจะรู้สึกถึงอีกคนหนึ่งเสมอ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รู้เรื่องว่าเรื่องราวนั้นคือเรื่องอะไร แต่อีกคนหนึ่งจะรู้สึกดิ่งและจะคิดถึงขึ้นมาทันทีในลักษณะแบบนั้นนะคะ เป็นเหมือนกันทั้งคู่เลยนะเนี่ย ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของไพ่ Oracle หน่อยว่าไพ่ Oracle จะสรุปว่ายังไงนะคะ ภาวะคนที่ห่างหายตัดจบไปเนี่ยจะวนกลับมานั่นเองนะ ที่ผ่านมามันเหมือนกับว่า เขาน่าจะเป็นคนที่รักคุณแหละ แต่ว่าพอรู้ว่ารัก พอรู้ว่าเขาจะต้องอ่อนแอหรืออะไรกับอย่างเงี้ย ก็ปฏิเสธ แล้วก็เลยต่อต้านคุณไปเรื่อยๆ อะไรแบบนี้ มันเป็นทิศทางของการที่เหมือนกับต่อต้านตัวเอง ไม่ยอมรับความรู้สึกตัวเอง จะบอกว่าถอยไปตั้งหลักก็ ก็ใช่ด้วยเหมือนกันนะ เขาเป็นแบบนั้น ในขณะที่ เขาถอยออกไปนั้น ทิศทางคือ เขาพยายามไปสร้างมาด ไปสร้างอีโก้ ไปสร้างทิศทางของเขาปฏิคือปฏิเสธ แต่ไปสร้างกรอบข้างนอกว่าไม่จริงไม่ใช่เขาไม่ได้เป็นเขาไม่ได้คิด เขาไม่ได้ผิดอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนคนนี้กำลังปฏิเสธแม้แต่ความรู้สึกของตัวเองนะ ในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ แต่คุณน่ะอยู่ในทิศทางตัวเองได้อย่างคนที่เข้าใจ เข้าใจเขา เห็นคุณค่าในเขา แล้วก็เป็นทิศทางของคนที่รอ แล้วก็ยินดีรออยู่ในมุมของตัวเองนะ ต่อให้เนิ่นนานแค่ไหนอะไรอย่างนี้ ส่วนตัวเขาเองนั้นเขาก็ไม่เคยลืมคุณ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่ทำให้ชีวิตของเขามีความสุข มีสีสันในชีวิตมากที่สุด และเป็นคนที่ทำให้เขาอยากเริ่มต้นมากที่สุดนั่นเอง แต่คนคนนี้ปฏิเสธหัวใจตัวเองนะเพื่อนๆ เป็นเหมือนคู่ทวินเฟลมเลยนะเนี่ย จริงๆนะเนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทิศทางจากนี้ต่อไปแม่หมอจะเห็นถึงการหมั่นเพียรพยายามที่ เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่เหมือนกับว่าให้ได้กลับมาเริ่มต้นกับคุณนั่นเองนะคะ ไม่รู้เป็นเรื่องราวของใครเหมือนกันนะ ก็สำหรับแรนดอมนี้ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะคะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้ดูเป็นความบันเทิงนะคะเพื่อนๆนะ สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ